หลวงปู่ตื้อบอกว่าพระธาตุเป็นเครื่องยืนยันถึงความบริสุทธิ์หมดกิเลสของผู้ที่เป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดีและนี่คือเรื่องราวของครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่โลหิตของท่านแปลสภาพกลายเป็นพระธาตุอย่างสวยสดงดงามซึ่งปัจจุบันท่านยังดำรงธาตุขันอยู่พระที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนี้ท่านคือหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจ,จังหวัดขอนแกน่นหลวงตาสิริเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานที่ท่านเคยอุปถัมภ์ดูแลพระป่ากรรมฐานหลายรูปตั้งแต่่ยัังงเเป็นเ็นนนนนดกหึใ้ ็คือหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยซึ่งหลวงตาสิริมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่คำดีนั่นเองหลวงตาสิริเป็นพระที่ปฏิบัติอย่างเอาจริงเอาจังถึงที่สุดในช่วงแรกเริ่มท่านนั่งสมาธิภาวนาวันละอย่างน้อย15ชั่วโมงจนถึงขั้นนอนเพียงแค่วันละสองชั่วโมงเท่านั้นท่านให้เหตุผลว่าท่านเพิ่งบวชแสวงหาธรรมอย่างจริงจังตอนอายุ50ปีนี่เองหากผู้อื่นปฏิบัติธรรมวันละ7-8ชั่วโมงท่านซึ่งเริ่มต้นช้ากว่าก็ต้องทําให้ได้มมมาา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 กกววว่่่จึงงเเเเเเป็นนหหตุใ้ททรรํคพียอลา ิบัตจนท่านได้นอนเพียงวันละสองชั่วโมงเป็นเวลากว่า8ปีซึ่งผลลัพธ์จากการเร่งทําความเพียรน,นี้ก็เป็นผลดีอย่างมากมีหลายต่อหลายครั้งในคราวที่หลวงตาสิริทุดงไปจาพรรษายังสถานที่ต่างๆแต่กลับถูกชาวบ้านหรือผู้มีอิทธิพลขับไล่ด่าทอใส่ร้ายป้ายสีซึ่งท่านก็ไม่ได้โต้ตอบแต่ประการใดเพราะท่านเห็นว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตอนอยู่ในนี้มีแต่ก้อนอนัตตาธาตุอนัตตาธรรมเท่านั้นสุดท้ายบุคคลที่คิดไม่ดีกับท่านก็ต้องแพ้ภัยตนเองคนที่ด่าทอว่าร้ายท่านต่อมากลับประสบ สบอุบัติเหตุลิ้นขาดและคนที่รอบวางเพลิงกุติท่านพอรู้ว่าไม่ว่าจะทําอย่างไรกุติท่านก็ไม่ไหม้ไฟสักทีจึงรีบหลบหนีจนไปเสียชีวิตในป่าในสภาพที่เหมือนกับร้อนตายสิ่งนี้ก็เป็นเครื่องการันตีในบุญบารมีของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงตาสิริได้เป็นอย่างดีและอีกเหตุการณ์สาคัญที่ทําให้ญาติโยมเชื่อว,ว่าหลวงตาสิริคือพระอริยสงฆ์และแห่กันมากราบท่านก็คือในคราวที่หลวงตาไปโรงพยาบาลศรีนครินจังหวัดขอนแก่นเพื่อผ่าตัดต้อกระจกในขั้นตอนก็จะมีการเจะเลือด เพื่อนไปตรวจต่างๆและแล้วด้วยความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสของพระอริยะส่งผลถึงธาตุขันของท่านปรากฏว่าเลือดในหลอดของหลวงตาสิริกลับแปลสภาพกลายเป็นประธาตอย่างเสือสดงดงามทําให้ทั้งหมอทั้งพยาบาลต่างพากันงุนงงและตกใจในความอัศจรรย์นี้กันเป็นแถวๆเกี่ยวกับเรื่องนี้หลวงปู่ตื้ออาจารยธรรมโมหนึ่งในสิทธิคนสําคัญของหลวงปู่มัม่นภูริทัตโตได้เคยปารภไว้ว่าอานาจตบะที่พระอริยะบุคคลได้ตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรเ,เพื่อขัดเกากิเลสนั้นไม่ได้แผดเผาแต่เฉพาะกิเลสเท่านั้นหากแต่ไดด้แผ รกระดูกในร่างกายให้กลายเป็นพระธาตุไปด้วยในขณะเดียวกันดังนั้นพระธาตุจึงเป็นวัตถุที่ยืนยันถึงความบริสุทธิ์หมดกิเลสของเจ้าของกระดูกหรืออธิธาตุซึ่งพูดง่ายๆว่าการที่โลหิตของหลวงตาสิริแปลสภาพกลายเป็นพระธาตุแบบนี้ก็เป็นเครื่องการันตีอย่างแท้จริงว่าหลวงตาสิริท่านก็คือพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้หลุดพ้นจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงแล้วนั่นเองนับว่เาเป็นความโชคดีของผู้ที่ได้ชมคลิปนี้เพราะปัจจุบันหลวงตาสิริท่านยังดำรงธาตุขัน์อยู่ซึ่งงเเเรรราาาาาาาสามาถข้้กกบบททุญและัศนจ่ได ที่วัดถ้ำผาแดงผานิมิตตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแกน่นซึ่งหลวงตาท่านมักจะเทศเรื่องอนาปานสติที่เป็นวิธีที่ทำให้ท่านเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพน้นจากกิเลสทั้งปวงท่านใดสนใจใคร่ฟังก็สามารถค้นหาในแอปแดงพิมพ์ว่าหลวงตาสิริอนาปานสติ ri, ได้เลยหรือติดตามข่าวสารกินิมนต์ของหลวงตาได้ที่เพจหลวงตาสิริอินทสิริวัดถ้ำผาแดงนิมิตและตอนนี้หลวงตาท่านก็กำลังก่อสร้างสถานที่จำลองสี่สังเวชนียสถานสถานที่ประสูตัดสรู้สแสดงปฐมเทศนาและปรินิพานของพระ พระเจ้าณวัดถ้ำผาแดงผานิมิตจ,จังหวัดขอนแกน่นท่านใดอยากร่วมบุญสร้างถาวรวัตถุก,กับหลวงตาสิริก็สามารถร่วมบุญตามบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับผมเมฆวัยรุ่นของพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามหากใครชอบคอนเทนต์เผยแผ่บาร,รมีครูบาอาจารย์แบบนี้และอยากให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปก็ฝากอุดหนุนสินค้า,ต,า,ต,าต่างๆกับทางเพจด้วยนะครับจะทักแชทมาสั่งซื้อหรือกดในทิกต o กช็อปได้เลยนะครับกราบบาร,รมีหลวงตาสิริอินทศสิริอนุโมทนาสาธุ